กำลัง
เพื่อนบอก AS นะเพื่อนเพื่อนทางนี้บอก AS
เออสวยเอ้ยใครอะใครยิง สวย
大伞，大伞，大伞。
ไม่รู้ อืม
ตรงไหนคอปเตอร์ อ๋อเรานี่มี เรานี่มีมาร์กเหลือง ใช่ไหมคืออะไรอ่ะ อ๋ออืม ใช่ มันอยู่ตรงไหนอะ มาร์คส้มใช่ไหม เออ ไปเอารถมัน ยิงได้ปะ
เดี๋ยวสงสัยในการเล่นเนี่ย
ไม่มีมีไม่มีก็ชุบได้นะเอาจริงๆอะ ถ้าบน วอตรงส้มจะมีนี่แหละ
อืม
เรียบร้อยได้ไหม
จอดจอด
มีอีกหลังเขา หลังเขานี้
โอ้หลัง
คอปเตอร์ลุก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 ช่วยเพื่อน
เปิด
บนบ้านนะ โอ้โหบนบ้านแม่ง โอ้โหเยอะจังวะ โอ้อย่างเยอะเลยหลังบ้านสีส้ม เตอร์โดนไหมอะ
ได้
ใกล้ๆเลย
ตายหมดตายหมด
นี่นี่อ๋อตายหมด
เอาตัว ไป
เมื่อกี้มันหันไปยิงทางฝั่งนอกวงนะเมื่อกี้ ตัวเมื่อกี้
คอปเตอร์หน้าคอปเตอร์หน้า
อยู่นอกวงด้วยเด้อนั่นน่ะมันเล็งอยู่น่ะ
คอปเตอร์หน้าหน้ากูเนี่ย เดี๋ยว ฝั่งนี้ด้วย ฝั่งข้างหน้าเลย ไปดอยดอยไปดอยไปดอยไป ดอยไป
เฮ้ยในบ้าน
ฝั่งกูฝั่งกู
ห้องน้ำมี ห้องน้ำมีเปิดประตูออกไปแล้ว เปิดประตูออกไปข้างหลังห้องน้ำแล้ว เน็ตเน็ต เน็ตได้ เน็ตเลย ไม่มีเน็ตอยู่นะโปรโมทลูกหนึ่งอ่ะ สวย ไปกลางเลยรถกลางทุ่ง
แล้ว
มันชนนะ โอ้โห
อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้อยู่ในวงไว้ อยู่ในวงไว้มันตายแน่มันตายแน่กลับมาไม่ทันหรอก สวย
เออ อืม สวย หน้าไหนวะหินส้มเหรอ มันจะ เออสวย ออกมาที่เดิม เอ้ยระเบิดเพื่อน นั่นไงว่าแล้ว บอกระเบิด เออได้ละได้ละได้ละยาอยู่นี่แม่งมองไม่เห็น
桥上，桥上。
ไป
在桥上，在桥上。
有大包吗？有大包吗？有个大包。
โอ้โหเฮียเอ้ยโดนวง 救我救我救我
救我！救我！救我！
有大包吗？
40วิ
丢个大包出来。啊，一点药都没有了，就打啊！有包吗？给个大包。
ไม่有药
没有药。
เฮ้ยเห็นกูได้ไงอ่ะ เออ นี่แหละเอ้ยได้กินไก่ว่ะ เฮ้ย จริง不懂啊，听不懂。
给司机扫去。
โอ้น้ำก็ไม่มี
我没有睡啊，大哥。
ตรงเองใช่ปะ เขาแฟดเอ้ยเขานี่ อือหือไม่น่าเปิดเลยพี่ เนี่ย
找一号，找一号，一号，找一号。
ไม่โดนระเบิดข้างหน้าวะ ไม่เราไปแตะเนินนี้ได้เราอันนี้อยู่ได้อยู่โอ้นั่งไงนั่งไงเต็มเลย สีเหลืองกูไปก่อนแล้ว สวย
前面有人，前面有人，趴那。
ก็ทำได้ แต่ ก็ลำบากหน่อย ทุกอย่างต้องเคลียร์ตลอด ไอ้เหี้ยมีคนมีคนมีคน ตรงเขาเลย ล้ม เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยมีหนึ่งคนมาช่วยมันช่วยเพื่อนแล้วช่วยด้วย เอ้าอยู่ไหนกันวะ โอ้โห เฮ้ยมามามาเลยมาเลยอย่ารอมันช่วยเพื่อนอยู่ เอามัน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 มันช่วยเพื่อนแล้วเสร็จแล้ว เออแค่นั้นแหละเหลือตัวเดียว สวยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงมัน เอ้ยยิงไม่โดน อืมไอ้เหี้ยมันนอนมันนอนมันนอน สวยเออแค่นั้นแหละ เป็นไงล่ะ100 นัดมึงเออมักเหลืองมักเหลือง เฮ้ยข้างหลังเหรอ ทุบได้นะเดี๋ยวทุบให้ เจอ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 อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่ แล้วเขาเอารถไปรับ แล้วไม่มีใครลงเอารถเซฟเลยอะ
โอ้ยแย่เลย โอเคเสิร์ช
โอ้ยคอปเตอร์เก็บได้ว่ะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้เฉียเอ้ย ตัวเดียวเองบ้าน วิ่งชาร์จไม่ได้เล็งโดนเล็ง ชอบไป
ยิงคอปเตอร์ยิงเดี๋ยวกูช่วยเอง
คอปเตอร์ยิงก่อนอย่าเพิ่งบวกเยอะนะ ขวาขวาขวาคอปเตอร์ขวา
คอปเตอร์คอปเตอร์มาร์คส้ม สัตว์เอ้ย
โอ้ย ไอ้สัตว์ไม่เจ็บเป็นทีคอปเตอร์อย่าเพิ่งแตกนะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูเก็บแตกอะ
เห็นแล้ว